คดีคุณแตงโมไม่ใช่ การไปนั่งปัสสาวะล้านเปอร์เซ็นต์
อา ค่ะ
แต่ก็ไม่ใช่ฆาตกรรมล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
เป็นคดีอุบัติเหตุประมาทแน่นอนแต่ไม่ใช่จากการไปปัสสาวะและไม่ใช่เรื่องรับงานด้วยเมื่อวานเนี่ยนั่งคุยสบายๆกับพี่ยุทธเขาคุณสรยุทธสุทัศนจินดานะครับก็บอกว่าไม่เชื่อล้านเปอร์เซ็นต์ว่าอุบัติเหตุเกิดจากการที่คุณแตงโมเนี่ยจะไปนั่งปัสสาวะท้ายเรือนะฮะจะไปโล่งโจ้งอล่างจางอะไรแบบนั้น
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้เลยนะครับส่วนเรื่องฆาตกรรมก็ไม่เชื่อเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ถามทั้ง5คนว่าทำไมต้องทำให้เรื่องนี้ลึกลับซับซ้อน
อา
ใครเนี่ยไปแนะนำให้พูดอะไรกันแบบนี้หรือเปล่านะครับคุณชูวิทย์ชวนควย คิดวิเคราะห์แยกแยะแบบนี้ครับ
ค่ะ
บอกว่าที่บอกไม่ใช่ฆาตกรรมเนี่ยเพราะมีคำถามว่าเอ้าทำไมต้องฆ่าถ้าจะฆ่าทำไมต้องฆ่าบนเรือ ส่วนถ้าถามว่ามีการลวนลามบนเรือหรือไม่อ้าวก็ตอบว่าทำไมต้องไปลวนลามกัน5คนไปกัน5คนคนเยอะแบบนั้นแล้วเรือมันอยู่ที่ไหนล่ะอยู่พระราม7พระราม7โอ้โหเป็นที่ที่แบบสว่างไสวแบบนั้นนะ
อืม
จะไปทำทำไมตรงนั้น ส่วนถ้ามีคำถามว่ารับงานเอ็นหรือเปล่าคุณชูวิทย์บอกโอ้โหมีเด็กเต็มใจจะรับงานเยอะแยะ
ค่ะ อืม
แล้วไปกินข้าวกันร้านอาหารริมน้ำ ไปทำไมกับคนเยอะแยะไปทำไมให้คนเห็นไปที่เงียบๆไม่ดีกว่าเหรอ ไม่ง่ายกว่าเหรอถ้าไปที่ที่ไม่มีคนเห็นนี่คุณชูวิทย์ให้ข้อสังเกตไว้แบบนี้
อา
คุณชูวิทย์บอกว่าผมคิดว่าเรื่องนี้ควรพูดตรงไปตรงมาก็จะจบการที่ไม่พูดความจริงกลุ่มเพื่อนแตงโมก็คงไม่รู้ว่ามันจะมีเรื่องอีกหลายเรื่องผูกพันตามมาทั้งเรื่องของเวลาเรื่องกล้องวงจรปิดต่างๆพอมาถึงวันนี้ถ้าจะกลับตัวจะพูดความจริงไม่ทันละอะไรที่โกหกไปแล้วก็ต้องโกหกต่อไปหลังจากนี้คงต้องรอว่าเมื่อไหร่นะฮะที่จะมีคนกล้าพูดความจริงออกมาเรื่องก็จะคลี่คลายคุณชูวิทย์กล่าวไว้แบบนี้นะครับ
ค่ะ อืม อืมเรื่องที่คุณชูวิทย์พูดเอาจริงๆแล้วนะตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าไอ้เรื่องที่คุณแตงโมเนี่ยไปปัสสาวะท้ายเรือมันยังคงเป็นคำถามสงสัยที่หลายคนบอกไม่เชื่อ
ครับ ครับ
เนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวก็ตามดูกันต่อแต่คุณผู้ชม